สวัสดีค่ะ นี่คือวิดีโอสาธิตโปรแกรมเงินเดือน Amanda Payroll นะคะ มาดูบันทึกการลาค่ะ ในระหว่างเดือนหากมีพนักงานลาให้มาบันทึกตรงนี้นะคะ
Deposit Photos Music.
หากเคยมีประวัติที่ลาผ่านๆมาแล้วนะคะ จะขึ้นตรงนี้ค่ะ และหากลาเกินกำหนดระบบจะขึ้นตัวอักษรสีแดงๆตรงนี้นะคะ
Deposit Photos Music.
ต่อมามาดูขั้นตอนการทำเงินเดือนพนักงานค่ะ เริ่มแรกให้ผู้ใช้มาบันทึกรายได้รายหักให้กับพนักงานตรงนี้ก่อนนะคะ
Deposit Photos Music.
กรณีพนักงานรายเดือนไม่ต้องบันทึกรหัสเงินเดือนเข้าให้เขานะคะ แต่ให้บันทึกรายได้รายหักอื่นๆที่ได้ไม่ประจำเข้าไป ค่ะ
Deposit Photos Music.
ในส่วนของพนักงานรายวันให้บันทึกรหัสค่าแรงเข้าไปด้วยนะคะ เนื่องด้วยระบบจะไม่ทราบจำนวนวันที่พนักงานมาทำงานนั่นเองค่ะ แล้วก็บันทึกรหัสรายได้อื่นๆ รายหัก อื่นๆเพิ่มเติมให้ครบนะคะ
Deposit Photos Music.
กรณีที่มีทีมงานช่วยคีย์รายได้รายหักสามารถคีย์ที่เมนูนี้ได้นะคะ เพราะเมนูนี้จะไม่สามารถมองเห็นค่าแรงของพนักงานแต่ละคนได้นั่นเองค่ะ
Deposit Photos Music.
คีย์รายได้รายหักต่างๆให้พนักงานหมดแล้วนะคะ ต่อไปคำนวณภาษีได้เลยค่ะ
Deposit Photos Music.
การคำนวณภาษีให้คำนวณทั้งกลุ่มพนักงานรายวันและพนักงานรายเดือนนะคะ คำนวณงวดพิเศษกรณีต้องการแยกจ่ายเฉพาะบางรายการ เช่น ต้องการจ่ายโบนัสก่อน หรือจ่ายหลังเงินเดือนที่ออกนะคะ แต่ให้อยู่ในงวดเดียวกัน ออกรายงานประจำงวดเฉพาะจ่ายโบนัส และออกรายงานประจำเดือนรวมกัน กับค่าแรงเงินเดือนในงวดเดียวกันตอนสิ้นเดือนด้วยค่ะ ให้เลือกคำนวณงวดพิเศษนะคะ
Deposit Photos Music.
เมื่อคำนวณเงินเดือนเสร็จแล้วมาดูรายงานทะเบียนเงินเดือนกันค่ะ
Deposit Photos Music.
รายงานทะเบียนเงินเดือนมีให้เลือกทั้งแบบแนวนอนและแบบแนวตั้งนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบแนวนอนค่ะ หัวข้อบรรทัดบนจะเป็นรายได้ บรรทัดล่างจะเป็นรายหักค่ะ
Deposit Photos Music.
รายการที่แผ่นสุดท้ายจะเป็นยอดรวมรายได้และรายหักทั้งหมดในงวดนี้นะคะ มาดูรายงานในแบบแนวตั้งกันค่ะ ในส่วนของแบบแนวตั้งนะคะ รายการฝั่ง ซ้ายคือรายได้
Deposit Photos Music.
รายการฝั่งขวาคือรายหักค่ะ รายการที่แผ่นสุดท้ายจะเป็นยอดรวมรายได้และรายหักทั้งหมดในงวดนี้นะคะ
Deposit Photos Music.
ต่อมามาดูใบจ่ายเงินเดือนและค่าจ้างหรือสลิปเงินเดือนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบรายงานทะเบียนเงินเดือนพนักงานทั้งฝั่งรายได้และรายหักถูกต้องหมดแล้วนะคะ
Deposit Photos Music.
ก็สามารถมาออกสลิปเงินเดือนได้ที่นี่ค่ะ แบบนี้จะเป็นแนวนอนค่ะ ตารางด้านบนคือรายได้ ตารางด้านล่างคือรายหักนะคะ รูปแบบสลิป เงินเดือนมีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ
Deposit Photos Music.
ลองเปลี่ยนรูปแบบสลิปเงินเดือนดูค่ะ ตรงนี้คือแบบฟอร์มสลิปเงินเดือนต่างๆนะคะ
Deposit Photos Music.
แบบนี้จะเป็นสลิปแนวตั้งค่ะ ฝั่งซ้ายคือรายได้ ฝั่งขวาคือราย หักนะคะ
Deposit Photos Music.
ด้านล่างจะเป็นยอดสะสมทั้งปีนะคะ แล้วก็จะมีช่องลงชื่อและก็วันที่เซ็นรับค่ะ
Deposit Photos Music.
เมื่อเข้าโปรแกรมมาแล้วจะเจอฐานข้อมูลของแต่ละบริษัทค่ะ Amanda สร้างฐานข้อมูลบริษัทได้ไม่จำกัดนะคะ รหัสผู้ใช้กับรหัส ผ่านสามารถเพิ่มหรือแก้ไขได้นะคะ
Deposit Photos Music.
เข้ารหัสมาแล้วจะเป็นหน้าจอหลักของโปรแกรมค่ะ เรามาดูการตั้งค่าข้อมูลบริษัทก่อนนะคะ หน้าต่างนี้สำหรับป้อนข้อมูลบริษัท และกำหนดการคิดเงินเดือนแบบ
Deposit Photos Music.
30 วันหรือทุกสิ้นเดือนนะคะ รูปแบบภาษีมีให้เลือกการคำนวณเช่นกันค่ะ หลักๆเราจะเลือกเป็นแบบที่ 4 นะคะ ข้อมูลที่อยู่ภาษีจะดึงไปออกรายงาน ป้อนข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขนายจ้าง ประกันสังคมค่ะ
Deposit Photos Music.
ต่อมาข้อมูลภาษีค่ะ ข้อมูลตรงนี้จะเป็นการลดหย่อนภาษีนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงต่อปีให้มาแก้ไขยอดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือหากมี ประกาศเปลี่ยนแปลงรายการลดหย่อนภาษีต่อปี
Deposit Photos Music.
ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่อัปเกรดโปรแกรมนะคะ ตรงนี้คือการตั้งค่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ ต้องการให้คำนวณแบบไหนเลือกได้นะคะ
Deposit Photos Music.
ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าหัวข้อในหมวดรายได้กท20ค่ะ ต่อมาประเภทสมุดรายวัน ตรงนี้ระบบจะมีไว้ให้อยู่แล้วนะ คะ
Deposit Photos Music.
ต่อมามาดูใบจ่ายเงินเดือนและค่าจ้างค่ะ หน้าต่างนี้คือการกำหนดหัวข้อในสลิปเงินเดือนนะคะ แถบนี้คือรายได้ค่ะ แถบนี้คือรายหักนะคะ และตรงนี้คือแบบฟอร์มสลิปต่างๆค่ะ มีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ
Deposit Photos Music.
ต่อมาประเภทรายได้ค่ะ คือการกำหนดรอบการจ่ายเงินเดือนของพนักงานบริษัทนี้นะคะ ในหนึ่งบริษัทสามารถกำหนดให้มีกลุ่มรายเดือนจ่ายเดือนละครั้ง รายวันจ่ายเดือนละครั้ง รายเดือนจ่ายเดือนละ2ครั้ง หรือรายวันจ่ายเดือนละ2ครั้งได้นะคะ ติ๊กถูกนี้คือการเลือกใช้รายเดือนและรายวันจ่ายเดือนละครั้งค่ะ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
ต่อมารายการลาสายขาดค่ะ ตรงนี้สำหรับการกำหนดรหัสการลาของทางองค์กรนะคะ ลาป่วยได้กี่วันต่อปี ลากิจได้กี่วันต่อปี ใส่จำนวนวันตรงนี้ได้เลยค่ะ
Deposit Photos Music.
ต่อมารายการรายได้รายหักค่ะ คือการเพิ่มรหัสรายได้รายหักต่างๆ ที่ต้องใช้ในการทำเงินเดือนนะคะ ตรงนี้ผู้ใช้สามารถเพิ่มเองได้ค่ะ เพิ่มได้ไม่จำกัด แต่รหัสอย่าซ้ำนะคะ
Deposit Photos Music.
กำหนดรหัสและตั้งชื่อแล้ว ต้องการให้รายการนี้คำนวณภาษี คำนวณประกันสังคมหรือไม่ กำหนดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือกำหนดหัวข้อให้ไปโชว์ในกท20ค่ะ
Deposit Photos Music.
ตรงนี้คือกำหนดช่องในสลิปเงินเดือนค่ะ มี รายได้และรายหักเลือกให้ถูกต้องนะคะ
Deposit Photos Music.
รายการนี้อยู่ในกลุ่มเงินได้กลุ่มไหนเลือกตรงนี้ค่ะ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
ต่อมาประวัติพนักงานค่ะ เมนูนี้มีทีมงานช่วยบันทึกประวัติพนักงาน สามารถให้สิทธิ์เข้ามาช่วยบันทึกได้นะคะ เพราะเมนูนี้จะมองไม่เห็นรายได้หรือค่าจ้างของพนักงานท่านอื่นๆค่ะ ในรายละเอียดก็จะมีประวัติส่วนตัวของพนักงานนะคะ มีประวัติครอบครัว ประวัติทำงาน ประวัติการศึกษา ประมาณนี้นะคะ
Deposit Photos Music.
ต่อมาหากมีการบันทึกผู้เข้าอบรมด้วย ก็ให้ทีมงานช่วยบันทึกได้นะคะ
Deposit Photos Music.
ต่อมารายชื่อพนักงานข้อมูลทั่วไปค่ะ เมนูนี้ก็ให้ทีมงานช่วยบันทึกข้อมูลภาษีและค่าลดหย่อนส่วนตัวของพนักงานได้เช่นกันนะคะ
Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
ต่อมารายชื่อพนักงานข้อมูลเงินเดือนค่ะ เมนู นี้จะมีรายได้รายหักของพนักงานนะคะ
Deposit Photos Music.
เพิ่มค่าจ้างต่างๆได้ที่นี่ค่ะ พนักงานคนนี้เป็นรายเดือนนะคะ คนที่2ก็พนักงานรายเดือนค่ะ คนที่3เป็นพนักงานรายเดือนค่ะ คนที่4เป็นพนักงานรายวันนะคะ
Deposit Photos Music.
และคนที่5ก็เป็นพนักงานรายวันค่ะ ส่วนช่องนี้เมื่อทำเงินเดือนเสร็จแล้วและปิดงวดไปแล้ว ระบบจะบันทึกข้อมูลไว้ที่ช่องนี้นะคะ เมื่อย้ายมาที่ช่องนี้แล้ว เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลของงวดที่ผ่านมาได้แล้วนั่นเองค่ะ
Deposit Photos Music.
การทำงานประจำวันเสร็จแล้วนะคะ หากต้องการดูการออกรายงานต่างๆ เช่น รายงานการส่งธนาคาร รายงานประกันสังคม รายงานภงด1รายงานอื่นๆ อีกมากมาย
Deposit Photos Music.
และทุกรายงานของ Amanda สามารถ Export ไฟล์ได้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่ออัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Photos Music.